ไม่มีปากกาค่ะไม่ได้อยู่บ้าน
เอ่อปากกาในโปรแกรมนะคะ
<laughs>
<laughs> ปากกาในโปรแกรมนะคะ คุณไม่ต้อง
เฮ้ยหน้าแตกเลย
วาย จะช่วยยังไงดีเนี่ย
อุ้ยเอาหมอโรงพยาบาลไหนมาหยิบน้อมนี่เนาะ
ไอ้นี่เขินไอ้นี่เขินเขินเขิน
<laughs> ได้ได้เขิน
โอ๊ย
อุ้ยอ่าหน้าหงายเงิบเลย
เตรียมปากกาไว้ดีๆนะ ครูจะพาหนูไปเที่ยวประเทศสเปน
ไปฟินแลนด์ดีกว่าครูไปฟินแลนด์ซะ
ไปสเปนมีที่สวยอยู่ มันอาจจะมีที่ที่สวยแบบที่หนูคาดไม่ถึงเหมือนอันนี้ก็ได้มาดูข้อที่หนึ่ง
งั้น งั้นครูเอาตั๋วเครื่องบินให้เด้อ
มันก็ไม่ได้มีวัวขวิดอย่างเดียว อ่ามาดูนะคะ Have a look at some beautiful places in my country and complete the conditional sentences with the right verb tense. Have a look at some beautiful places in my country. มาดูนะคะสถานที่สวยงามนะคะ ในประเทศสเปนของเขาเขาจะแนะนำ and complete the conditional sentences แล้วก็ทำประโยคนะคะ เงื่อนไขนี้ให้สมบูรณ์ with the right verb tense นะคะ โดยเลือกกริยาที่ถูกต้อง
อีกแล้วบ่
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเตรียมปากกา เตรียมปากกา ทันทันดาดันดัน
ปากกาปากกาเสียใส่ละใส่ละเออเห็นละเห็นละ
อ่าหาเจอยังอ่ะใครลองปากกาได้นะคะ ขีดจิ้มจิ้มได้ แต่อย่าขีดยาวนะคะ ลบเองนะคะ
จัดไปค่ะจัดไป
จัดไปลบเองค่ะลลิตา <laughs> ลบเองด้วยนะคะ
<laughs>
อ่ะ มาดูนะคะ มาดูวิธีการสังเกต อ่ะ เมื่อกี้ teacher บอกแล้วนะ เมื่อกี้ teacher บอกแล้วนะ ตรงนี้มันเป็น had gone ใช่ไหมหลัง if เป็น had gone had ช่องสามแสดงว่าหลัง comma if you had gone to Ribadeo you can take photo of this cliff หรือ you could take a photo of this cliff หรือ you could have taken a photo of this cliff อ่า A B หรือ C คะ ให้นักเรียนติ๊กติ๊กติ๊กใน A เฉยๆก็ได้ลูก โอ้โห วงขนาดนี้ปพิชยาเพื่อนไม่ได้เล่นด้วยแล้วนี่ อ่ะบันทิตา อ่าปพิชยาเลือก A ทุกคนเอ่อสองคนเลือก A แล้วคะจิรวรรณสมสำทับไปอีก เอาเข้าไป เอาใครโทรหา ใครโทรหา อย่าเพิ่งโทรหา เดี๋ยวเราจะเล่นสักสิบข้อนะคะ
แม่น
โอ้ยลลิตาเธอขี้โกงมากเลย เธอขีดตั้งแต่ข้อ A ยันข้อ C เลย
เอาคู่ตีมาจากไสลูก
อุ้ยมันไปไสมาเนี่ยมันไปฮอดไปฮอดอุบลพู้น
บ่อันคู่
หมดยกที่หนึ่ง
คู่น่ะบ่
แม่น
ตอบข้อนี้ค่ะ
เอาเว้ย
ข้อ C ค่ะอ่า you could have taken a photo of this clip
บ่รู้แหล้ว บ่ได้ พ้อเพิ่น
อ่าข้อนี้ถูกนะคะทำไมถึงถูกอ่านักเรียน
ปิดโรงเรียนแบบปิดยาวเลยติ
นักเรียนคะ
ใจเนี่ย
เดี๋ยวครูให้ลบเองนะคะ
อยู่นา
ถ้าขีดเยอะขนาดนี้
อยู่นา <chuckles>
เรียนอยู่บ่นี่เรียนออนไลน์บ่
เรียนออนไลน์
ค่ะเรียนออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อหรือคุณลุง
<laughs> อ๋อ อะไรครูแอน
มีคุณพ่อครับ
เป็นพ่อใช่ไหมคะ
คุณพ่อครับ
ค่ะ พอดีสอนออนไลน์ให้ลูกนะคะ
ครับผม
ทุกคนในห้องสามทับเจ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะโอเค
ครับผม
ในข้อต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไป
อ้าว ครูบอกทำไมทีนี้
บอกเฉยๆ เดี๋ยวพ่อจะหาว่าหนูแอบคุยกับผู้ชายไง
แล้วขับว่างแล้วพวกมากเลย
จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวก็นี้ เดี๋ยวก็นี้แล้วเที่ยงนี่ล่ะ เดี๋ยวโทรหาใหม่
อ่ะ มาดูนะคะ ถ้าประโยค clause เป็น you will see you will see คำว่า will see ดังนั้นข้างหน้าน่าจะเป็นอะไร
เอาปากกาออกบ่ได้ครู ปากกามันออกแนวใด เอาออกแนวใดวะ
ลบง่ายลบปากกาแกวนลบแล้ว
<chuckles> เอ้ามันออกบ่ได้ <coughs> เอ้า มันออกแนวใดวะ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว โอ๊ย นั่น เอ้า มันออกเลย
แกวนเป็นคนทำออกเองอะ
ไอ้ <chuckles> เอ้า ไสล่ะ โอ๊ย นี่เด้มาแล้ว
ห้าสี่สามสองจะหมดเวลาแล้วนะหนึ่ง
อิหยังล่ะ คือบ่เห็นจักอยู่ไสบุ โอ๊ย นี่บ่
พันธิพาเธอ
บ่ทันดอกครู
เธอขี้โกงมากเลย เธอโกงอาคาเอถึงสี่จิ้มนิดเดียวลูก หนูทำจิ้มเล็กๆลูก
นี่นี่ นี่ นี่
พันธิพา
อุ๊ย
เธอใจร้ายมาก
<chuckles>
เอาข้อใดข้อหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อ่าเลือกข้อสุดท้ายใช่ไหม will see ลูก will see future sim future sim ดังนั้นตอบข้อ ตอบข้อ A ค่ะเห็นไหมคะ
ครูรับเลี้ยงหมาไหม ครูรับเลี้ยงหมาไหม
รับเลี้ยงหมาไหมบาวนี่ยังอยู่ลูก
อุ๊ย เอาเลี้ยงเป็นเพื่อนมันเลย มันจะเป็นอะไรไป
บาวนี่มันดุถ้าเกิดว่ามันไอ้นี่ไม่ถ้าถ้ามันมีคนมาแย่งความรักจากเขาเขาจะไม่น่าเขาจะไม่น่ารักกับเธอนะเขาจะดุร้าย
มันเครียด อุ๊ย มันเครียด อุ๊ย เครียดก็เป็นเนาะหมาก็ได้
หมาก็มีหัวใจนะ
เออคงว่ามันมีมันทำมันสิเป็นจั่งใด
โอ้ เดี๋ยวหมางอนอ่ะเก่งมากเลยใครตอบ A เก่งมากเลยนะคะ
หนูนี่ล่ะตอบเอง
ข้อต่อมาข้อที่สาม
อุ๊ยเก่งจังเลย
you could see could see could ช่องหนึ่ง could ช่องหนึ่ง could ช่องหนึ่งดังนั้น if clause น่าจะเป็นอะไร If clause น่าจะเป็นอะไร A if you visit Granada อู้สวยไหมลลิตาว่า A เอาลลิตา B C ลลิตาคะ เป็นผู้หญิงหลายใจนะเนี่ยโอ้ยไม่น่าคบเลย
ผมพันได้เลือกอยู่อย่าฟ้าว
อันทิตาก็เป็นคนอีกคนนึงนะคะ ที่หลายใจเหมือนลลิตาเลยเฮ้ยผู้หญิงหลายใจนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาจำไว้นะคะ หลัง could ช่องหนึ่งจะต้องเป็นอะไรคะ ประธานตามด้วยกริยาช่องที่สองนะคะ นี่
ช่องใดบุนี่
นักเรียนอย่าเดานะคะ นักเรียนจะต้องทำได้นะคะ ต้องทำเอง เข้าใจไหมลูกเพราะว่าออกข้อสอบ
เว้ยหนูเข้าแรงเดะนี่ครู
ลบเองนะคะ ใครเขียนนะคะ
หนูเข้าเว้ย
อ่ะ ข้อที่สี่แล้วนะคะน่าจะพิจารณาไปแล้ว
เห็นบ่ว่าหั้นเขาโทรมาเขาว่างเลยเห็นบ่
เออ ลองดูสิ
พอเรียนกับครูไงเขาว่างเลย
เออเขาวางเลยไว้เรียนกับครูเลยเห็นไหมนั่นเออ
คุณพ่อเขาวางเลยนี่
เออว่างโลดต้องเดาเองต้องเอยต้องฮัดเองลูกเพราะว่าเวลาสอบบ่มีไผมาซอยแวนเตรียมพิมพ์ข้อสอบแล้วนะคะ
สมองไง
คาดว่าจะได้สอบ
สมองไง ใช้สมองอย่างเดียว
ใช่
กับผ่าอัดกรอบนี่
นักเรียนดูสิสังเกตสิลูกหาหลักการสังเกตมันไม่ใช่นี่
สมมุติ
เธอยังไม่ลองคิดเลย เธอเดาอย่างเดียวโดยที่ไม่ใช้ความคิดเลย ในสิ่งที่ครูสอนมา เธอดูนะ เธอดูนะ ที่ครูให้สังเกตจำได้ไหม would have ช่องสาม would have ช่องสามแสดงว่าหลัง if จะต้องตามด้วยกริยาอะไร ถ้าใครจำได้นะ คุณครูพูดย้ำหลายรอบมากเลยห้าเร็วๆ ให้รีบเลือกเร็วๆ ผิดก็ช่าง มันไม่มีใครไปกระโดดตบเธอหรอก แต่ผิดเพราะด้วยเลือกเองจะได้หัดจำเรียนรู้ของตัวเอง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาจำไว้นะจำไว้นะ นี่นี่เห็นไหมลูกนี่ would have ช่องสามจะต้องเป็นอะไรคะ เป็น had ช่องสามซึ่งข้อไหน had ช่องสามข้อ C cat แมวเออจำไว้นะลูกนี่ให้สังเกตเมื่อกี้นี่อะไรนะ would have ช่องสามก็ต้องเป็น had ช่องสามโอเคไหม บอกหลักการแล้วนะ ให้คิดเองหน่อยสิลูกหัดสังเกตเองโดยที่ครูไม่ต้องบอก ต่อไปครูจะไม่บอกแล้วนะสามสองให้เลือกเองนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ข้อนี้ฟังนะ ฟังดีๆนะ ฟัง teacher ก่อน หลัง if เป็นประธานช่องหนึ่ง หลัง if เป็นกริยาช่องหนึ่ง ดังนั้นหลังคอมมาจะต้องเป็น will ช่องหนึ่งก็คือข้อ A เห็นไหมคะ ขนาดว่าเลือกทีหลังยังเลือกผิดอีก เอ้ย เห็นไหม หลังประธาน if you go หลังประธานเป็นช่องหนึ่ง หลังคอมมาก็จะเป็น will ช่องหนึ่ง สังเกตลูกสังเกต ต่อไปข้อที่หก อีกห้าข้อหรืออีกสี่ข้อลูกอีกสี่ข้อจะหมดแล้วเร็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 ว If you visit Merida สวยจังเลยอ่ะ เป็นโรงละคร สวยมากเลยอ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลา หลัง if ประธานช่องหนึ่ง เมื่อกี้สอนแล้ว หลัง if ประธานช่องหนึ่ง ดังนั้น ไม่มีใครเลือกเลยค่ะ เห็นไหม ไม่เรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด เอาไหม จะทำข้อสอบได้เหรอนี่ แล้วนี่ต้องเขียนเองด้วยนะ ต้องเขียนเองด้วยนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ฝึกนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เอาไม่คิดกันเลยเหรอ had gone had ช่องสาม had ช่องสามจะต้องเป็นอะไร หลัง if เป็น had ช่องสาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา หลัง if เป็น had ช่องสามดังนั้น จะเหลือเหรอคะ ก็ต้องเป็น could have ช่องสาม เอ้ย ไม่ได้แล้วทำข้อสอบไม่ได้เลย แน่เลยเนี่ย เดี๋ยวครูจัดสอบวันเสาร์อาทิตย์นี้ดีไหมเนี่ย ตั้งใจหน่อยลูกต่อไปข้อที่แปด ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา หลัง คอมมาเป็น can ช่องหนึ่ง can ช่องหนึ่ง เหมือน will ช่องหนึ่ง ดังนั้นข้างหน้าต้องเป็นอะไร present simple ไปแล้ว โอ้ย สติสตังไม่มีสังเกตสิลูก เอา เอาให้ได้ มันจะผิดจนถึงข้อที่สิบเลยเหรอ ถ้าผิดนี้คะแนนได้ศูนย์เลยนะ คนไหนยิ่งไม่ส่งงานยิ่งจะได้ศูนย์นะเนี่ย
อุ้ยว่าไป
จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น คะแนนสอบไม่มีสอบแก้นะคะ
อุ้ย
ศูนย์กับศูนย์ไปเลยนะคะ
อุ้ย อุ้ย
ยิ่งไม่เข้าสอบไม่เข้าเรียนนี่ ไม่ได้ยากได้ลูก ง่ายขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะ
สร้างเด้อเขาเรียน ก็สร้างเข้าเรียนอยู่
หลังคอมมาเป็น would visit would visit ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา สังเกตไม่ได้ให้แปลอะไรสักอัน หลังคอมมาเป็น would visit would ช่องหนึ่ง ดังนั้นข้างหน้าจะต้องเป็น would ช่องหนึ่งข้างหน้าจะต้องเป็น หลัง if ต้องเป็นช่องสอง นี่ เห็นไหมคะ
เอาถือ
อ่า ถึกไม่ถึก
ถืออยู่สองข้อกำลังเฮ็ดมา
สังเกตสังเกต would visit สิบข้อจะมาถือแค่สองข้อ คูณไปสิ หารสองไปสิคะ รอบหน้ายิ่งคะแนนคะแนนสอบยี่สิบข้อเอาห้าคะแนนแหงนักไปอีกสี่ขอต่อหนึ่งคะแนนต้องให้ถือให้ได้ได้แท้
อ้าย
สอบครั้งเดียวด้วย ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ Would have visited the church. Barcelona, Barcelona, Barcelona. เอาคิดค่ะข้อสุดท้าย อาจจะเป็นหนึ่งในข้อสอบเธอนะคะ หรืออาจจะเป็นข้อเขียนก็ได้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อ่า หลังคอมมาเป็น would have ช่องสามแสดงว่าข้างหน้าต้องเป็นอะไร หลัง if ก็ต้องเป็น had ช่องสามสิคะ โอ้ย เอาไหนมาดูซิ เปิดหน้ากล้องมา มาลาครูก่อนมา มาลาครูก่อนนะ
ว้าครูปล่อยแล้วดีใจจังเลย
เออ ถ้าเป็นเด็กดีก็จะให้ปล่อยเร็ว นี่เห็นไหมถ้าตั้งใจเรียน ตั้งใจทำข้อสอบหน่อยสิอ่ะเปิดหน้ากล้องหน่อยค่ะ จิรวรรณ
อุ้ยเปิดบ่ได้นานเลย
มาบอกอ๋อจิรวรรณสายหลุด มาถึงปั๊บเปิดหน้ากล้องปิดเลย เร็ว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 อ่ะเปิดหน้ากล้องหน่อยค่ะพิมรพัฒน์เปิดมาค่ะ
ฝากปล่อยครูขาหนูจะไปคุยงานต่อ
เออรู้อยู่ว่าจะไปคุยงานอ่ะเปิดหน้ากล้องเร็วๆมาลาครูหน่อยก็ยังดีแล้วลูกเร็วเออ
อุ้ยนิ้งคนสวย
มีแต่คนสวยๆเห็นไหม บอกแล้วห้องนี้มีแต่คนสวยๆ เปิดหน้ามาหน่อย เออแม้นานๆจะได้อยู่รวมกันเลขคู่เลขคี่ด้วยกันนี่หาโอกาสยากนะนี่
ว้ายแบบนี้ก็บ่เอาเด้อ
โอ้หรือว่าจะไปอยู่รวมกันแล้วติดกันล่ะ
เอ้ยไม่ทางเลือกแบบนี้ก็ได้ฉันไม่ทางเลือก
อ่า alright พันธิพาไปไหนเนาะนี่ปพิชยาณัฐพลสงสัยว่าณัฐพลน่าจะ
ไปไป ไปอียุยมาหน้าขาวแท้สู
นั่นตีขึ้นหาขาวแห้งแท้ป้านางใช้ครีมอะไรอ่ะ
หมอยันที
ว้ายบอกเพื่อนหน่อยเด้อขาวยันหน้าผากเลยดูสิอ่ะวันนี้นะคะ ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งในข้อสอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโพสต์ลิงก์ให้นะคะ
จ้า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 
พันธิพาไหนหน้าเธอทำไมดำอย่างนี้
ใส่อุ้ย
นางไม่โผล่หน้ามาใส่เด้
บ่มีแสงเลยนะ
นางนอนในมุ้งบอก
บ่ไป
ณัฐพลสงสัยเปิดทิ้งไว้มั้ง เพราะว่าณัฐพลก็ไปวัดทำงานที่วัดกับพ่อใหญ่นะคะอ่ะอภิชยาครูคงไปเล่นเกมแล้วแหละ
มั่วหยัง
Alright, that's it for today. I see you guys next time. Have a nice weekend.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Bye. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วแล้วแม่เอาคือบ่ออกให้ล่ะบัดนี้